สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอรัมนิกหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน จันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมส่งท้ายเดือนนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะสองคู่นะครับก็บวกหนึ่งคู่ซาแรนิตาน่าและลบหนึ่งคู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับฟุตบอลสองคู่ในศึกซูเปอร์ลีกตุรกีและซูเปอร์ลีกกรีซอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอิสตันบูลบาซักเซเฮียเปิดบ้านพบกับกิเรซุนสปอร์ผลงานของอิสตันบูลอาจจะมีแกว่งไปบ้างนะครับและพวกเขารามาจากการเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับแต่ถ้าเป็นเกมในบ้านลูกทีมของเอมเล่เบโรโซกูยังถือว่าทำได้ดียืนระยะได้หวังผลได้นะครับวันนี้ครับแนวรุกตัวเก่งอย่างทางเบอร์คายเอิร์ชชานเบอร์ทานตาโอเร่และสเตฟานโนโอกากาพร้อมลงตัวจริงนะครับแรงฮึดเนี่ยเต็มที่นะครับวันนี้ครับรับมือกับทางกิเรซุนสปอร์นะครับซึ่งผลงานนอกบ้านยากจะไว้ใจนะครับรวมถึงเกมรุกเนี่ยไร้ทีเด็ดจังหวะโต้กลับไปขู่โจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านนะครับอิสตันบูลเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับหนึ่งเมตรนะครับถือว่าค่อนข้างแพงนะครับแต่ด้วยเหตุผลที่เรียนมาผมมองนะครับว่าอิสตันบูลบาซักเซฮีมีโอกาสที่จะเบียดเอาชนะและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอิสตันบูลบาซักเซเฮียนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลีกกรีซครับเป็นการเจอกันระหว่างพาสจานีนาเปิดบ้านพบกับอาสเตรัสฟอร์มของทั้งสองทีมแกว่งไปแกว่งมาค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดลงไปจะพบนะครับว่าจานีน่าเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงยาวไร้วี่แววฟื้นนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางอาสเตรัสนะครับซึ่งเกมรับเนี่ยยังดูมีทรงความเหนียวแน่นมากกว่านะครับแล้วก็เกมรุกการเข้าทำหลากหลายวางผลได้โจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่จานีน่านะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลสูสีเป็นบอลสามหน้าแนะเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนอาสเตรัสนะครับเชื่อว่าพวกเขาจะมีหนึ่งหรือว่าสามแต้มกลับออกไปได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางอาสเตรัสนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์อิสตันบูลบาซักเซเฮียและเชียร์อาสเตรัสขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ